แต่สิ่งหนึ่งที่น่าสนใจในเพจนี้ก็คือ มีการโพสต์แจ้งเตือนเพจปลอม หลอกขายนมในราคาที่ถูกกว่า ของแถมเยอะกว่า ซึ่งก็เป็นปัญหาในยุคปัจจุบันที่การซื้อของออนไลน์เป็นเรื่องปกติ และจากที่ลองไล่อ่านเม้นดูเหมือนจะโดนกันเยอะด้วย มีคนมาเม้นเกือบทุกวัน ซึ่งก็ต้องขอบคุณที่มาโพสต์แจ้งเตือนเรื่องเพจปลอม ทีนี้เรามาพูดถึงวิธีการแยกแยะเพจจริงและเพจปลอมกันหน่อยละกัน โดยมองว่าผู้เสียหายเป็นผู้ที่มีความรู้ทางเทคโนโลยีมากพอที่จะทำการซื้อของออนไลน์ แล้วก็โอนเงินผ่านโทรศัพท์มือถือนะครับ รวมถึงคนดูด้วยสำหรับเพจจริงก็จะมียอดฟอลอยู่ 200,000 กว่า ส่วนเพจปลอมยอดฟอลจะอยู่ในหลัก 10 หลักร้อยหลักพัน ส่วนตัวก็เพิ่งเคยเห็นว่ายอดฟอลมีประโยชน์ก็ตอนนี้แหละ ในส่วนของเพจปลอม โดยปกติก็จะก๊อปข้อมูลก๊อปรูปภาพก๊อปโพสต์มาจากเพจจริง แต่ว่าจะใส่โปรโมชั่นใส่ช่องทางการติดต่อของตัวเองเข้าไปแทน ส่วนการตั้งชื่อเพจก็บอกเลยว่าหลักการจะคล้ายๆกับการตั้งชื่อคนทำให้สามารถตั้งชื่อซ้ำกันได้ แต่สิ่งที่จะซ้ำกันไม่ได้ในแต่ละเพจก็คือ username ของเพจ แต่ปัญหาก็มีอยู่ว่า username ของเพจจะโชว์อยู่ใน URL เท่านั้นทำให้เช็คผ่านเบราว์เซอร์ได้อย่างเดียว ถ้าเปิดในแอปมันจะไม่มีบอก ซึ่งถ้าสมมุติว่าผมอยากจะเปลี่ยนชื่อ username ของเพจผม ให้เป็น username เดียวกันกับเพจ ThaiDenmark ซึ่งก็คือ ThaiDenmark Official ระบบจะไม่ยอม ต้องเปิดเพลงแฮกเกอร์ไหมครับ แต่มันก็จะมีวิธีการทำให้ username เพจหน้าตาคล้ายๆกันแทน ซึ่งหลักการนี้ก็จะใช้กับพวกที่ปลอมอีเมลเหมือนกัน ที่แบบบางทีปลอมตัวเป็นคนในบริษัท แล้วก็ส่งอีเมลที่มีลิงก์มาให้กดอะไรทำนองนั้นนะครับ โดยวิธีการก็คือแทนที่ตัวอักษรบางตัวด้วยตัวอักษรอื่นที่หน้าตาคล้ายๆกัน อย่างเช่น เปลี่ยน L ให้เป็นเลข 1 หรือไม่ก็เปลี่ยนตัว L ให้เป็นตัว I พิมพ์ใหญ่ ก็บอกเลยว่าดูภายนอกเหมือนกันเป๊ะ หรือเปลี่ยน O ให้เป็นเลข 0 หรือใส่ตัวอักษรบางตัวเกินมา หรือลบตัวอักษรบางตัวออกไป ถ้าเกิดไม่สังเกตดีๆ ก็จะไม่รู้ มาต่อกันที่บัญชีธนาคารของจริงจะอยู่ในนามสโมสรผู้ปฏิบัติงานอสค ไม่ใช่ชื่อบุคคล ถ้าเกิดเจอชื่อบุคคลที่เป็นนายกนางขอหรืออะไรก็แล้วแต่ก็รู้ได้เลยว่าเป็นของปลอม ซึ่งเพจปลอมหนึ่งเพจก็มีบัญชีธนาคารได้หลายบัญชีอีกด้วย อย่างเช่นลูกค้าคนหนึ่งเข้ามา ทางเพจก็จะบอกให้โอนเข้าบัญชีหนึ่ง ส่วนถ้ามีลูกค้าเข้ามาอีกคน มันก็จะบอกให้โอนไปอีกบัญชีหนึ่งแทน ถ้ามองในมุมของร้านค้าออนไลน์ที่โดนคนอื่นสร้างเพจปลอมใส่ โดยที่ทางร้านอาจจะมียอดฟอลไม่เยอะ หรืออาจจะไม่อยากใช้ยอดฟอลในการแยกเพจจริงเพจปลอมแล้ว จะมีวิธียังไงบ้าง วิธีแก้ที่พอคิดได้ก็คือ น่าจะทำรูปแล้วบอกไปเลยว่าของจริงตอนโอนเงิน ชื่อบัญชีกับเลขบัญชีจะเป็นประมาณไหน เป็นรูปโปรไฟล์อะไร แล้วยิ่งถ้าเกิดบัญชีที่ใช้เป็นแบบนิติบุคคลด้วยแล้ว อันนี้ก็จะปลอมกันยาก ในส่วนของคนที่โดนหลอกไปแล้ว อันนี้ก็ต้องบอกว่าเสียใจด้วยนะครับ แต่หลังจากโดนหลอกสิ่งที่ต้องทำก็คือตั้งสติ แล้วไปที่ thaipoliceonline.com ไปทำการแจ้งอายัดธุรกรรมก่อน เพื่อเอา Bank Case ID โดยในเว็บก็จะมีเบอร์ของทุกธนาคารบอกไว้อยู่ แล้วหลังจากนั้นก็แจ้งความออนไลน์ต่อ ซึ่งเขาก็มีคู่มือทำไว้ให้ ลองเข้าไปเช็คกันดูนะครับ แล้วถ้าถามว่าเพจพวกนี้มาจากไหน เป็นคนไทยด้วยกันหรือเปล่า อันนี้ผมก็ไม่รู้เหมือนกัน แต่เอาเป็นว่าสิ่งที่ต้องมี 2 อย่างในการหลอกขายของออนไลน์ก็คือเพจแล้วก็บัญชีธนาคาร ซึ่งเพจก็อาจจะเป็นของโจรเปิดเองก็ได้ แต่ว่ามันมีการซื้อขายเพจ หรือว่ารับปั๊มยอดฟอลหรือเปล่า อันนี้ผมก็ไม่รู้เหมือนกัน ส่วนเรื่องบัญชีธนาคาร ทุกคนเคยได้ยินคำว่าหน้าม้าใช่ไหมครับ แล้วเคยได้ยินคำว่าบัญชีม้าและเบอร์ม้ากันหรือเปล่า บัญชีม้าและเบอร์ม้าเกิดจากการที่คนให้ข้อมูลส่วนตัวกับมิจฉาชีพ หรือไม่ก็ไปเปิดบัญชีธนาคาร เปิดเบอร์โทรศัพท์แล้วเอาไปให้มิจฉาชีพใช้ ซึ่งอาจจะมีทั้งที่ถูกหลอก หรือแบบที่มิจฉาชีพอาจจะให้ค่าจ้างในการไปเปิดบัญชี เปิดเบอร์ หรือสุดท้ายก็ร่วมมือเป็นหุ้นส่วน แล้วก็รวยไปด้วยกันไปเลย ซึ่งการทำแบบนี้ก็คือการสวมรอยเป็นคนอื่น บัญชีที่ให้โอน หรือแม้แต่เบอร์โทรศัพท์ก็ไม่ได้ลงทะเบียนในชื่อจริงของมิจฉาชีพนั่นเอง ทีนี้แหละที่ทำให้สุดท้ายเราอาจจะจับได้ไม่ถึงต้นตอ แล้วความเสียหายที่เกิดจากมิจฉาชีพที่หลอกลวงทางออนไลน์มีประมาณไหน ถ้าเอาข้อมูลตั้งแต่ 1 มีนาคม 2565 จนถึง 11 มีนาคม 2566 หรือระยะเวลาประมาณ 1 ปีกว่าๆ ความเสียหายรวมกันประมาณ 31,000 ล้านบาท ก็ต้องบอกเลยว่าถ้ายอดเยอะขนาดนี้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็ช่วยไม่ไหว ซึ่งยอดความเสียหายส่วนใหญ่จะมาจากการที่ถูกหลอกให้ลงทุน ส่วนยอดเงินจากการแจ้งขออายัดมีประมาณ 6,800 ล้านบาท อายัดได้ทันประมาณ 450 ล้านบาท ก็อยากจะบอกตรงนี้ว่าถึงยอดอายัดทันมันจะน้อยแต่ก็ขอให้ลองทำดูก่อนนะครับ ในส่วนของการหลอกลวงซื้อขายสินค้า ก็มียอดแจ้งความเป็นอันดับหนึ่งจำนวนเคสที่แจ้ง 73,000 กว่าเคส เป็นเงินประมาณ 950 ล้าน แต่อันนี้เข้าใจว่าเป็นแบบไม่เป็นขบวนการก่อนนะครับ เพราะว่าจะมีอันดับ 6 ที่เป็นการหลอกลวงซื้อขายสินค้า เป็นแบบขบวนการที่มีอีก 8,000 กว่าเคส รวมเป็นเงินประมาณ 50 ล้าน ถ้าเอา 2 อย่างรวมกันก็จะมียอด 1,000 ล้านใน 1 ปีที่ผ่านมา ซึ่งไม่รู้เหมือนกันว่าตอนนี้ยอดปาไปเท่าไหร่แล้วนะครับ ซึ่งยอดนี้ก็อาจจะไม่ใช่ยอดจริง เพราะว่าก็ต้องมีคนที่คิดเหมือนกันว่าแบบแจ้งไปก็คงไม่ได้คืนอยู่ดีอะไรพวกนี้ครับ แล้วก็ไม่ได้แจ้ง เพราะฉะนั้นยอดจริงก็น่าจะมากกว่านี้ แต่เอาเป็นว่ายอดนั้นก็เป็นยอดรวมๆที่แจ้งเข้าไปจากหลาย ๆ เพจ จากหลาย ๆ ช่องทางออนไลน์รวมกันนะครับ ทีนี้เรามามองว่าใครเป็นผู้ซื้อ เราซื้อไปกินเองหรือให้คนอื่นกิน ถ้าคนซื้อไม่ได้กิน คนกินไม่ได้ซื้อ นั่นแปลว่าคนซื้อก็จะต้องจ่ายเงินอย่างน้อยสุด 2 รอบ เพื่อให้ได้ของ รอบนึงก็คือที่โดนหลอกไป ส่วนรอบที่ 2 ก็คือซื้อแล้วได้ของ ทำให้อยู่ๆก็กลายเป็นว่าซื้อของแพงเฉยเลย เพราะฉะนั้นก่อนซื้ออะไรก็เช็คกันให้ดีก่อนนะครับ จบเรื่องฟาร์มไทยเดนมาร์ก part 2